เอาจริงๆนะเมื่อก่อนอะหนิงเป็นคนที่ไม่มั่นใจเลย เวลาอยู่ในห้องเรียนก็ไม่กล้ายกมือถาม เวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็กลัวว่าจะพูดอะไรแล้วโดนล้อ หรือบางทีอะแค่เดินผ่านคนเยอะๆ ก็รู้สึกประหม่าซะงั้นอะ รู้สึกเหมือนเราไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ จนบางครั้งมันทำให้ชีวิตเหมือนติดล็อกอยู่ตลอดเวลา แต่พอผ่านมาหลายเหตุการณ์นะ ได้ลองปรับ ได้ลองเปลี่ยน ได้เจอบทเรียนใหม่ๆ ก็เลยค่อยๆรู้ว่าจริงๆแล้วความมั่นใจมันสร้างกันได้ ไม่ใช่เกิดมามีหรือไม่มี วันนี้เลยอยากเล่าให้ฟัง เผื่อใครที่ฟังอยู่ตอนนี้กำลังรู้สึกไม่มั่นใจ เหมือนที่ตัวหนิงเคยเป็น มาทำความเข้าใจก่อนว่าความมั่นใจคืออะไร หลายคนเข้าใจผิดว่าความมั่นใจคือการที่เราต้องเก่งต้องพร้อมนะ ต้องสมบูรณ์แบบ แต่จริงๆอ่ะความมั่นใจอ่ะมันไม่ใช่การเป็นคนที่เก่งที่สุดหรอก แต่คือการที่เรากล้าที่จะลอง แม้เราจะยังไม่เก่งก็ตาม ความมั่นใจมันไม่ใช่การไม่มีความกลัวนะ แต่คือการที่เรายอมเดินไปต่อ แม้จะกลัวอยู่ต่างหาก มาดูวิธีสร้างความมั่นใจแบบทีละก้าวกัน เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อน เราชอบโฟกัสไปที่ข้อเสียตัวเองมากไป บางทีอะลืมว่าจริงๆเราก็มีข้อดีนะ ลองเขียนข้อดีของตัวเองวันละสามข้อดู ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ เช่น วันนี้เราใจดี วันนี้เราไม่ยอมแพ้ วันนี้เราเป็นเพื่อนที่ดี แค่นี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการยอมรับตัวเองแล้วค่ะ ต่อมาตั้งเป้าเล็กๆ แล้วทำให้สำเร็จ ความมั่นใจมันไม่ได้มาจากการทำเรื่องใหญ่ๆสำเร็จเสมอไป แต่มาจากการทำเรื่องเล็กๆนี่แหละ สำเร็จซ้ำซ้ำซ้ำ อย่างเช่นอะไร การออกกำลังกาย วันละครึ่งชั่วโมง อ่านหนังสือ วันละสองหน้า หรือกล้าพูดในห้องประชุม หนึ่งประโยค สองประโยค ความสำเร็จเล็กๆแค่นี้จะค่อยๆสะสมจนเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราก็ทำได้นี่ว่า เปลี่ยนเสียงในหัวของเรา อันนี้คือข้อต่อไป เวลาจะทำอะไร เรามักจะได้ยินเสียงในหัวบอกว่า ทำไม่ได้ เราไม่เก่งอ่ะ อันนี้มันมีจริงๆนะ ทุกวันนี้หนิงก็ยังมีนะ แต่มีน้อยลงละ ลองเปลี่ยนประโยคพวกนี้เป็น ลองดูก็ได้นี่ ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังพัฒนา มันอาจดูเล็กน้อย แต่เชื่อนะ ว่ามันเปลี่ยนพลังใจได้จริงๆ ต่อมาคือการเตรียมตัวเสมอ ความกลัวส่วนใหญ่เกิดจากความไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไร ลองเตรียมตัวให้ดี พอเรามั่นใจว่าเราเตรียมตัวมาแล้วนะ ความกังวลมันจะหายไปเยอะมาก อยู่กับคนที่เสริมพลังเรา จริงๆสิ่งแวดล้อมสำคัญมากๆ ถ้าเราอยู่กับคนที่คอยดึงเราลง เราจะมั่นใจได้ยาก แต่ถ้าอยู่กับคนที่คอยสนับสนุน คอยเชียร์ เราจะกล้าลองมากขึ้น กล้าที่จะพลาด สุดท้ายนี้นะ อย่าลืมว่าความมั่นใจไม่ได้หมายความว่าเราจะพลาดไม่เป็น แต่คือการที่เรากล้าลอง ถึงพลาดก็ลุกขึ้นใหม่ แล้วเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุก ความมั่นใจมันจะโตขึ้น ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเอามาให้เรา แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง ทุกครั้งที่เรากล้าก้าวออกจากความกลัว ความมั่นใจมันจะโตขึ้น อย่ารอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ารอวันนั้นน่ะ เราจะไม่ได้เริ่มสักที ลงมือทำเลย แม้จะกลัว แม้จะยังไม่เก่ง แล้วจะได้รู้ว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้เหมือนกัน